สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ นี่ครับ วันนี้นะครับ มีหลาย ๆ ท่านถามมานะครับว่าภายในเนี่ยมันมีอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เราจะมาแกะให้ดูนะครับ นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ เราจะมาแกะให้ดูกันนะครับ อันดับแรกเราผ่าที่ก้นก่อนครับ แบะมาดูก่อนนะครับ ว่าภายในมีอะไร ภายในก็จะแกะตัวนี้ออกมาก็จะเจอแบบนี้นะครับ ผ่าต่อไปครับ ไอ้ที่มันแพงมันแพงตรงไหนครับ ไม่ว่าของจีนหรือของแท้นะครับ ภายในค่อนข้างจะเหมือนกันนะครับ เราจะต้องผ่าออกมาดูนะครับ ชิ้นแรกครับ นี่ก็ตรงนี้ก็จะเป็นหูฟังลำโพงนะครับ ถอดมาดูครับ ต้องสุดนะครับ นี่ไมค์อยู่ตรงนี้นะครับไมค์นะครับ เราจะมาลื้อกันแบบสดๆกันไปเลยนะครับ หารอยต่อ มันจะโผล่มายังไงนะครับ แกะมาดู นี่ครับ ก็จะมีวงจรภายในนะครับ มีวงจรภายในอยู่ด้านในนะครับอ่ามันดึงกันอยู่นะครับ มันดึงกันอยู่นี่เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเอาตัวลำโพงนี้ออกก่อนนะครับ เอาสายลำโพงออกก่อนอ่าชิ้นแรกนะครับ อ่ะเรามาดึงออก ฟับเข้าไปอ้าวมันติดอันนี้ด้วยนะครับ นี่ก็คือน่าจะเป็นแบตเตอรี่นะครับ ใช่ด้วยครับ เป็นแบตเตอรี่ครับ เป็นแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ขนาดจิ๋วเลยนะครับ นี่ จิ๋วสุดเท่าที่เคยเห็นมานะครับแกะให้ดูกันชัดๆเลยนะครับโอ้โหมีดไม่คมมามา อ่าแบตเตอรี่ นะครับ สรุปอันนี้คือแม่เหล็กนะครับไม่ใช่ไม้ นะครับนี่คือแม่เหล็ก นะครับมีส่วนประกอบอะไรบ้างเรามาดูกัน อันนี้น่าจะเป็นแม่เหล็กนะครับทดสอบโดยการ อ่าเห็นไหมครับดูด ตรงนี้แม่เหล็ก นะครับองค์ประกอบก็อยู่ประมาณนี้นี่ก็คือชิป ที่ควบคุมเหมือนมีบลูทูธนะครับนี่ครับตัวนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์บลูทูธนะ นี่ก็คือฝั่งแรกนะครับฝั่งแรก มีแค่นี้นะครับ ต่อไป ฝั่งที่สองครับ ก็มีเหมือนกันนะครับนี่ครับก็มีเหมือนกันนะ นี่ครับ ก็มีแบตเตอรี่ทั้งสองฝั่งนะครับแบตเตอรี่ทั้งสองฝั่งเลย นะครับตรงนี้แม่เหล็กเอาออกเลยครับ คือพูดง่ายๆว่าถ้าไอตัว ไอตัวนี้ถ้าลำโพงมันเสียก็ต้องเปลี่ยนชุดนี้นะครับ เราจะมาดูว่า ไอ ซี บลูทูธมันมีกี่ข้างนะครับมันจะใช้ทีเดียว คู่เลยไหมหรือว่า มันจะมีแค่ข้างเดียว นะครับตรง ไอ ซี บลูทูธเนี่ย เรามาดูกัน เรื่องรื้อนี่ไว้ใจหมีทำได้นะครับ เรื่องรื้อนี่ไว้ใจเลย นะครับ ไม่อยากไปโดนแบตเตอรี่นะครับไม่อยากจะไปแกะโดนแบตเตอรี่เดี๋ยวมันจะเกิดประกายไฟ นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว แกะด้วยความระมัดระวัง นะครับ อ่า อ่า แสดงว่า สองข้างนะครับเนี่ย สองข้างมีตัวควบคุมทั้งสองข้างเลยนะครับ ไม่ใช่ว่ามีบลูทูธอยู่ข้างใดข้างหนึ่งนะครับนี่ครับ แสดงว่าทั้งสองข้างเนี่ยคือใช้ควบคุมอย่างละตัวไปเลยนะครับ ก่อนที่ผมจะแกะเนี่ยผมเข้าใจว่าไอ ไอ ซี ชุดเนี้ยมันต้องมีอยู่ข้างใดข้างหนึ่ง นะครับผลสุดท้ายมันมีทั้งสองข้างนะครับ และนี่ก็คือแบตเตอรี่ นะครับแบตเตอรี่มันจะตีคู่กันไป ซ้ายและขวาเพราะฉะนั้นแล้วถ้าอันใดอันหนึ่งเสีย ก็แสดงว่าข้างหนึ่งข้างนั้นก็ต้องเปลี่ยนนะครับไม่ใช่ว่าเปลี่ยนก้อนเดียวแล้วจะควบคุมทั้งสองอันไม่ใช่นะครับคิดผิดมาโดยตลอด นะครับ นี่เลย นะครับนี่ ก็จะมีอุปกรณ์ภายในนะครับ อ่ะจะเรียงให้ดูนะครับอุปกรณ์ภายใน อ่า นะครับ แบตเตอรี่ นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นลำโพงนะครับลำโพงที่เราได้ยินนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ หลายๆคนถามว่าไมค์มันอยู่ตรงไหนล่ะครับทีนี้ นี่คือไมค์นะครับไมค์จะมีอยู่ข้างเดียว อ๋อสองข้างเลยครับนี่ ไมค์สองตัวนะครับนี่ใช้ไมค์หนึ่งตัว สองตัวผมว่าแล้วทำไมเสียงไมค์มันดูดดีเหลือเกินนะครับนี่ครับใช้ไมค์สองตัวควบคู่กันเลยนะครับในการทำงาน แสดงว่าบลูทูธชุดนี้นะครับที่เป็นแบบนี้นะครับแบบไร้สายเนี่ยแสดงว่าเขาทำมาค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ผมว่าแล้วทำไมมันชัดเหลือเกินนะครับแต่ละครั้งในการคุยเนี่ยเพราะว่ามันมีไมค์สองตัวลำโพงสองตัวถ่านสองก้อน นะครับเพราะฉะนั้น ควรมีไว้ครับ ถ้าเป็นแบบสายเดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูทีหลังว่ามีไมค์กี่ตัว นะครับแต่สำหรับแบบไร้สายประมาณนี้ครับประมาณนี้เลย นี่ครับอุปกรณ์ ลำโพงนี่ลำโพง จิ๋วนะครับลำโพงจิ๋ว ถ้าเราใช้ปากกามาเปรียบเทียบ นี่ครับประมาณนี้ นะครับ อ่าเจอกันคลิปหน้านะครับพี่ๆเพื่อนๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ อย่าลืมฝากไลค์ฝากแชร์ให้ช่องหมีทำได้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ